มันไม่มีอาการอะไรว่าบอกล่วงหน้าเลยอ่ะก็แค่ปวดหลังปกติก็ซื้อยามาทาน3วันทายาไม่ดีขึ้นพอวันที่4นี่คือแบบพอก้าวเท้าไม่ได้ละเหยียบลงไปแล้วมันเหมือนไฟช็อตอย่างเงี้ยค่ะมันแบบปี๊ดขึ้นมาเลย ก็เลยบอกว่าไม่ไหวละต้องมาให้คุณหมอดูหน่อยละว่าเป็นอะไรอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะปกติโดยอาชีพที่นั่งทำงานบัญชีคือนั่งทั้งวัน8ชั่วโมงอย่างนี้ค่ะก็จะลุกน้อยมากเขาไปช้อปปิ้งกันข้างล่างอะไรเงี้ยก็ไม่ไปทานข้าวข้างบนทานเสร็จก็นั่งเลิกงานก็กลับบ้านมีรถมารับมันเลยการเดินการออกกำลังมันก็น้อยด้วยเลยทำให้ปวดหลังเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ครั้งนี้อยู่ๆคือเช้าวันนึงตื่นมาก็รู้สึกปวดมากเลยค่ะลุกแล้วก็คือเหยียบเท้าไม่ลงเลยอะไรเงี้ยก็เลยรีบให้แฟนพามาโรงพยาบาล พอมาหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็ให้ไปเอ็กซเรย์ก่อน พอเอ็กซเรย์เสร็จเนี่ยคุณหมอก็อยากจะให้ทำ MRI เลยเพราะด้วยความที่อาการมันดูรุนแรงว่าไม่สามารถแบบยืนได้หรือนั่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอผล MRI ออกมาเนี่ยคุณหมอก็ชี้แจงว่ามันเกิดจากหมอนรองกระดูกแตก ไปทิ่มถูกเส้นประสาทเลยทำให้เราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยเบื้องต้นคุณหมอก็ให้นอนโดยการให้ยาทางน้ำเกลือนะคะก็คือพอให้จนครบโดสแล้วก็ยังไม่สามารถ เดินได้ค่ะคุณหมอก็เลยแนะนำทางเลือกให้3ทางเลือกนะคะว่า จะฉีดสเตียรอยด์เข้าไขสันหลัง หรือจะทำวิธีใช้กล้อง endoscope เข้าไป คีบไอตัวหมอนที่แตกออกอะค่ะ หรือข้อ3คือวิธีที่มันจะอยู่กับเราไปได้นานที่สุด safe ที่สุดก็คือ ผ่าโดยการเปลี่ยนหมอนรองกระดูกแล้วก็ใส่น็อตยึด ค่ะก็เลยนอนตัดสินใจอยู่คืนนึง <laughs> ปรึกษากับทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย budget มันก็จะสูงทุกคนก็ลงความเห็นว่าไหนๆก็ทำแล้วก็ให้มันจบไปเลยครั้งเดียว ด้วยคุณหมอก็มองว่ามันเป็นวิธีที่ดีสำหรับที่สุดสำหรับเราเพราะจากผล MRI เนี่ยมันหมอนมันบางมากแล้วค่ะกลัวว่าไปคีบออกมา ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกด้วยความที่หมอนมันบางพอเราไปนั่งทำงานนานๆกดทับมันก็อาจจะมีส่วนที่ปิ้นและแตกออกมาอีกได้ คือไม่อยากให้มา เสียบัตเจ็ตหลายๆรอบใช้จ่ายหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะแนะนำให้เปลี่ยนหมอนรองที่มันบางออกโดยการเปลี่ยนหมอนรองใหม่เข้าไปเลยแล้วก็ใส่น็อตยึด ค่ะ ไม่มันเป็นที่แบบเป็นที่น่าพอใจสำหรับเราว่าเราก็กังวลแค่ว่าผ่าแล้วเดินได้หรือเปล่าแค่นั้นเองที่กังวลแต่พอได้ นักกายภาพพาเดินพาฝึกเดินแล้วก็โอเค ฉันช่วยเหลือตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก happy ค่ะตอนนี้กลับไปทำงานได้2อาทิตย์แล้ว ถ้านั่งนานก็ยังรู้สึกปวดนิดๆก็จะพยายามพอรู้สึกว่าปวดปุ๊บก็จะลุกเดิน แล้วคุณหมอก็แนะนำว่าทุกครั้งที่นั่งก็ให้ใส่สายรัด ไว้เพื่อ support ตัว support หลังนะคะ มันก็ช่วยได้เยอะเลยเพราะเวลาไม่ใส่จะรู้สึกแบบนั่งได้ไม่นานอะไรเงี้ยจะรู้สึกเมื่อยค่ะพอใส่ปุ๊บมันก็จะประคองเราไว้อะค่ะมันก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะทุกครั้งทุกวันนี้ก็ยังต้องใส่ตลอดเวลานั่งทำงาน คือเอาจริงๆเลยนะตอนแรกก็ไม่ได้มั่นใจเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่นี่มีศูนย์กระดูกสันหลังก็เลยเพิ่งทราบว่า ทาง Nakornthon ได้ร่วมกับทางบำรุงราษฎร์ใช่ไหมคะในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องเปิดศูนย์กระดูกสันหลังขึ้นมาแล้วมาอยู่ในโซนบ้านเราอะไรเงี้ยทำให้เราไม่ต้องไปไกล ก็เลยเลือกที่นี่เลยเพราะว่า มีเฉพาะทางเลยก็เลยตัดสินใจอยู่นี่แหละ <laughs> ไม่ไปไหน ใกล้บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะหน้าที่นี้ก็คือถ้าอยากจะให้แนะนำคนที่ทำอาชีพเดียวกันเป็นนักบัญชีที่ต้องนั่งนานๆลุกไม่ได้ลุกแล้วงานจะเสียอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ปรับเปลี่ยนตัวเองนิดนึงลุกเดินให้บ่อยขึ้น และถ้ามีอาการปวดอย่าทนให้รีบมาพบคุณหมอถ้าเกิดปวดน้อยบางทีมันไม่ต้องถึงผ่าตัดก็ได้ใช่ไหมคะบางทีถ้าเมื่อไหร่ที่ถึงผ่าตัดนี่คือแปลว่าคุณเส้นประสาทคุณเสียหายเยอะแล้วคุณหมอเป็นทางเลือกสุดท้ายที่คุณหมออยากให้ทำแต่ถ้าคุณยังแบบ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อยู่ปวดนิดหน่อยคุณหมอเขาก็ยังมีเริ่มต้นจากการใช้ยากินยาไปก่อนดูอาการไปก่อนถ้ายังไม่ถึงกับขั้นแบบล้าวลงขาขาชาเท้าชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดที่จะให้เราผ่าตัดเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลถ้าไม่อยากผ่าตัดก็อยากให้มาปรึกษาก่อนตั้งแต่เริ่มมีอาการรักษากันตั้งแต่เริ่มแรกดีที่สุดค่ะ